สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะ ถ่ายลงไว้วันเสาร์ที่ 25 มกราคมนะคะ แพ็คจะส่งให้เป็นวันจันทร์นะคะ รอบวันจันทร์ที่ 27 มกราคมนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS จ้ะ แพ็คให้ทั้งกระถาง ส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ แพ็คให้อย่างดีบรรจุลงกล่องให้อย่างแน่นหนาปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ วันนี้เป็นไม้จัดเซตค่ะ 1 เซตจะมีไม้ทั้งหมด 4 ต้น 4 ชื่อ 4 ชนิดเลย หน้าไม่ซ้ำกันเลยใน 1 เซตนะคะ ก็ อยู่ในไม้ไซส์กระถาง 4 นิ้วนะคะ รากทะลุกระถางหมดแล้วลูกค้า โตและไป up ขึ้นไซส์ 6 ไซส์ 8 ได้เลยนะคะ เนี่ยรากเขาทะลุ ค่อนข้างเกือบทุกต้นแล้วนะคะ ลูกค้าไป up size เอาได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ up size ได้ไหมบอกได้นะคะ เขาอยู่ในนี้ได้อีกสักประมาณ 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ ถามว่าอยู่ได้ตลอดไหม อยู่ได้ตลอดนั่นแหละ แต่ไม้เขาไม่โตนะคะ อยากให้ไม้โตเราต้อง up size นะคะ ดูฟอร์มค่อยๆ up ไล่ขึ้นไป ฟอร์มมันล้นกระถาง 4 แล้วลูกค้าก็ up ขึ้น 6 พอเขาอยู่จนล้นกระถาง 6 หรือดูจนรากทะลุกระถางแล้วก็ up ขึ้นไปอีกนะคะ เพื่อการเจริญเติบโตค่ะ เพราะว่า รากเขาเป็นตัวดูดซึมสารอาหารใช่ไหม ถ้ารากมันเลยดินลงมาแล้ว มันก็ไม่มีสารอาหารใช่ไหมคะ มันก็ไม่โตขึ้นไง เพราะฉะนั้นเราก็ไป up size กระถางหน่อย เวลา up size ปุ๊บ รากมันก็จะชอนไชหาดินหาสารอาหารตัวใหม่ มันก็จะโตได้มากขึ้นนะคะ ต้นใหญ่ขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ เซตละ 200 บาทเท่านั้น ส่งฟรีนะคะ มีปลายทางให้ มือใหม่ถ้าเพิ่งเริ่มเลี้ยง เพิ่งหัดเลี้ยง รับพวกเซตพวกนี้ไปได้เลย มีชื่อเขียนกำกับให้ทุกต้นนะคะ แม่ค้าจะเขียนชื่อใส่ป้ายแบบนี้ไปให้ทุกต้นนะคะ ไม่ต้องกลัวจำชื่อไม่ได้ นะคะ รับไปแล้วเลี้ยงดูต่อได้เลยนะคะ เฉลี่ยตกต้นละเท่าไหร่ ตกต้นละหลักสิบเท่านั้นลูกค้าส่งฟรีนะคะ เป็นไม้มีชื่อทุกต้นนะคะ ไม้มีชื่อทุกต้น แล้วก็เขียนชื่อกำกับให้รากทะลุกระถางหมดแล้ว ใครรับไปแล้วว่างเว้นจากวันหยุดอะไรพวกนี้ วันเสาร์อาทิตย์หน้าก็ได้ เพราะว่าอันนี้ส่งวันจันทร์เนาะ ส่งของวันจันทร์ลูกค้าจะได้รับของประมาณอังคารพุธนะคะ รับแล้วพักฟื้นเขาไว้เลย แล้วช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ลูกค้าก็ค่อยมาเปลี่ยนกระถาง up size กระถางได้นะคะ ส่วนใบก้ามปูอ่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะได้รอบส่งเป็นวันพุธนะ ได้รอบส่งเป็นวันพุธนี้นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ เพราะตอนนี้กำลังจะ เตรียมเริ่มทำการแพ็คบรรจุลงกล่องให้นะคะ เดี๋ยวยังไงเอามาอัปเดตในคลิปให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็บอนสีถ้าถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าเด้อ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ลูกค้า แม่ค้าอยากให้ลูกค้าโทรมานะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ต้องบางทีเห็นคลิปช่วงบ่ายช่วงเย็นอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดไปเองว่าไม้จะหมดนะคะ บางทีมันยังไม่หมดหรอกลูกค้ามันก็อยู่รอลูกค้านี่แหละ โทรสอบถามกันได้นะคะ หมดหรือไม่หมดยังไงโทรเข้ามาถามกันได้ นะคะ บางทีก็ยังอยู่รอนะคะ ยังไม่หมดนะคะไม่ต้องคิดว่าแม่ค้าขายดีจนถึงว่าแบบอุ้ยผ่านไปชั่วโมงนึงแล้วไม้มันไม่เหลือแล้วไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ โทรสอบถามกันได้เรื่อยๆนะคะ โทรเข้ามา ที่เบอร์ 0805194988 ได้เลย แล้วก็ไลน์ก็ add เบอร์นี้นะคะ ใครเป็นเพื่อนในไลน์อยู่แล้วก็แคปรูปแคปหน้าจอส่งสั่งซื้อได้หรือพิมพ์รายละเอียดคุยกันได้ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้เล่นโซเชียลเลยอยากเล่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านเหงาๆว่างๆ อยากเลี้ยงบอนสีไว้ดูชุ่มชื่นหัวใจนะคะ ก็โทรเข้ามาเบอร์นี้ 0805194988 โทรมาแจ้งเลยว่า อยากรับบอนเซตไหน สะดวกโอนหรือปลายทางนะคะ จะได้ทำการขอที่อยู่สรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นไปตามนี้ง่ายๆ สบายๆลูกค้าแค่เรารู้ว่าเราต้องการอะไรแล้วก็โทรสั่งกับแม่ค้าได้เลยเผื่อสำรองเซตในใจด้วยนะเผื่อเซตที่เราต้องการไปแล้วจะได้มีสำรองเซตอื่นพอแม่ค้าไม่ได้จัดเพิ่มนะคะ ให้เห็นเป็นหน้าไม้ตามนี้เลยเซตที่1เป็นแบบนี้ก็คือแบบนี้นะคะทั้งหมดแล้วก็จะหมดไปวันนี้มีทั้งหมด10เซตเท่านั้นจ้ะส่งฟรีมีปลายทางนะคะ เดี๋ยวมีของแถมให้ด้วยของแถมไม่บอกไปลุ้นเอาว่าได้อะไรเนาะแล้วก็วันก่อนแม่ค้าแถมพวก ของขวัญเล็กๆน้อยๆให้สำหรับท่านที่มาคอมเมนต์แม่ค้าบ่อยๆ บอกแล้วแม่ค้าจะจำได้นะคะ เห็นชื่อมาคอมเมนต์แล้วถ้าบังเอิญรอบนั้นมาสั่งของกับแม่ค้าพอดีนะคะ ก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆติดไปให้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำใจให้แก่กันนะ ลูกค้ามีน้ำใจมาคอมเมนต์ให้แม่ค้าแม่ค้าก็มีน้ำใจแบ่งปันของเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะนะคะ เวลา ใครมาคอมเมนต์แม่ค้าก็จะไปกดหัวใจให้แม่ค้าก็จะดูชื่อนะคะ คนนี้เป็นลูกค้า คนนี้เคยซื้อ คนนี้ยังไม่เคยซื้ออะไรอย่างเงี้ยแม่ค้าก็จะดูจะค่อนข้างจะจำได้แม่ค้าก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆแถมไปให้นะคะ ก็เป็นไปตามนี้เนาะนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าแม่ค้าไม่ได้บังคับว่าต้องมาเม้นตลอดเด้อไม่สะดวกไม่ว่างไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าบางท่านบางคลิปแม่ค้าก็ไม่ได้บอกว่าให้คอมเมนต์อะไรนะ แต่ท่านก็มีน้ำใจมาคอมเมนต์ก็แม่ค้าก็จำนะคะแม่ค้าก็จดดูรายละเอียดตรงนี้ด้วย เวลาท่านมาซื้อของปุ๊บก็มีของแถมติดไปให้เล็กน้อยนะคะ เป็นของที่ เล็กๆน้อยๆอ่ะลูกค้ามันก็แสดงถึงน้ำใจให้กันได้เนาะมาเริ่มกันเซตที่1นะคะเซตที่1วันนี้ลงคลิปวันเสาร์นะ ส่งวันจันทร์ด้วยจ้าส่งวันจันทร์นะเซตละ200ส่งฟรีมีปลายทางด้วย สะดวกแบบไหนแจ้งกันได้เลยนะคะเซตที่1นะคะ อันนี้ให้เป็นพระนารายณ์ พระนารายณ์นะคะ เป็นบอนเก่านะ พื้นสีแดงขอบใบเขียวแบบนี้เลย โตขึ้นทรงใบกว้างๆนะคะสะโพกกว้างๆเลยพระนารายณ์นะคะ ต้นนี้ชื่อมหาพลนะคะ มหาพลเป็นบอนเก่าเหมือนกันเป็นไม้กัดสีนะคะ ทรงใบเขาสวยนะคะ แล้วก็สีมหาโพธิ์ค่ะ เริ่มกัดสีมาแล้ว1ต้น แล้วก็เป็นชมพูทวีปนะ อีก1ต้น 4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่1จ้ะไม้ต้นโตล้น4สวยแข็งแรงทุกต้นไป up size ได้หมดนะคะ ไม่ใช่ baby นะจ๊ะ โตจนรากทะลุกระถางขนาดนี้แล้วเขาไม่เรียก baby นะ baby คือต้นที่เพิ่งปลูกลงกระถาง4นิ้ว ใบประมาณ2 3 4 ใบหลอดเล็กๆ แค่นั้น อันนั้นคือ baby นะคะ baby คือต้นเล็กที่ไม้มันยังไม่ล้นกระถาง4นะคะ อันนี้ล้นและโตแล้วจ้ะ อันนี้เซตที่2นะคะ ก็จะเป็นมัคควานรังสรรค์นะ1ต้นนะคะ อันนี้เป็นไกรทอง ไกรทองหน้าส้มนะคะไกรทองชาละวันหนึ่งต้นนะคะอันนี้เป็น พันท้ายนรสิงห์นะคะตัวนี้กัดสีสวยนะเป็นไม้กัดสีตัวขึ้นกัดสีแดงสวยมากเลยนะคะเป็นไม้กัดสีให้เวลาเขานิดนึงค่อยๆเลี้ยงไปนะคะดูพัฒนาการการเจริญเติบโตไปได้เรื่อยๆนะคะพันท้ายนรสิงห์1ต้นแล้วก็อันนี้เป็นรัตนสินนะคะ3ใบ1หลอดต้นโตแล้วล่ะ นะคะต้นสูงเพราะว่าใบมันเสียไปเรื่อยเนี่ยอย่างนี้ก็เสีย นี่ก็เสียว่าจะเด็ดทิ้งอยู่หรือให้ลูกค้าไปเด็ดเองดีกว่าเนาะอ่ะใบหลอดใหม่ก็แดงนะคะรัตนสินอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่2จ้า ต่อมานะคะเซตที่3เซตที่3ให้เป็นชินบัญชรนะคะ1ต้นกัดสีมาแล้วนะ ชมพูทวีปจ้ะ1ต้นป้ายมาแล้วชายชนนะคะ1ต้นจ้ะอันนี้มี2ต้นในกระถางเนาะแล้วก็ให้เป็นวิสุกรรมนฤมานนะคะวิสุกรรมนฤมานอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่3จ้ะอันนี้เซตที่3ต่อมานะคะเซตที่4เซตที่4ให้เป็นนาลีบุรพานะคะ1ต้นนะอันนี้เป็นหนุมานเชิญธงค่ะเริ่มหายากอยู่นะหนุมานเชิญธงเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วตับรามเกียรติ์นะคะ1ต้นอันนี้เป็นมหาราชค่ะมหาราชสีเขาจะดูอ่อนกว่ามหาชัยหน่อยนะทรงใบกว้างๆเป็นไม้ป้ายเหมือนกันนะคะแล้วก็ตับรามเกียรติ์อีก1ตัวตัวนี้เป็นหนุมานสืบมะคานะจ๊ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่4ค่ะเขียนชื่อกำกับให้ทุกต้นลูกค้าไม่ต้องกลัวจำไม่ได้นะลูกค้าใหม่อยากเริ่มเลี้ยงบอนอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวจำชื่อไม่ได้ไหมคะเขียนใส่ป้ายให้หมดเลยแล้วก็แปะให้ตรงตามต้นที่ลูกค้าแกะเนาะแกะ1ต้นปุ๊บก็เอาป้ายปักไว้ก่อนกันลืมนะคะไปแกะพร้อมกันแล้วปักทีเดียวเดี๋ยวลืมว่าอันนี้ของอันไหนวะเดี๋ยวนึกไม่ออกนะคะ ต่อมาเซตที่5นะคะให้เป็นองค์หญิงทอฝันจ้ะ1ต้นติดด่างแล้วนะ1ต้นแล้วก็วิสุกรรมนฤมานนะคะนี่มีสกิดป้ายเขียวเล็กๆอีก1ต้นนะอันนี้ชมพูทวีปจ้ะแล้วก็เป็นหงส์ดารุณนะกัดสีมาแล้วอีก1ต้นนะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่5จ้ะ ต่อมาเซตที่6นะคะเซตที่6เป็น หนุมานสืบมะคานะจ๊ะ1ต้นหนุมานเชิญธงจ้ะ1ต้นนาลีบุรพานะคะแล้วก็เท้าทองอินอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่6นะคะ200 บาทส่งฟรีมีปลายทางนะคะอากาศเริ่มดีแล้วลูกค้าเบาหนาวและอากาศไม่เย็นและมือใหม่ที่เลี้ยงไม้นอกตู้ก็สามารถเริ่มเก็บเริ่มเลี้ยงกันได้เลยนะคะเริ่มสะสมกันได้เลยเดี๋ยวพอเข้าหน้าร้อนนะคะกับหน้าฝนพอช่วงเริ่มเข้าร้อนกับฝนเนี่ยไม้มันก็จะโตไวขึ้นมันก็จะเลี้ยงง่ายดูแลได้มากขึ้นดูแลได้ง่ายกว่าเดิมมากขึ้นนะคะที่บอนสีไม่ชอบอากาศหนาวเพราะอะไรอุปนิสัยเขาจะชอบอากาศแบบร้อนชื้น ช่วงหน้าหนาวถ้าไซส์ไหนที่มันต้นใหญ่แล้วอะลงหัวแล้วอันนั้นคือรอดแต่ไอ้ต้นเล็กๆที่เพิ่งปลูกอะอันนั้นไม่รอดไม้มันไม่โตมันหนาวนะคะมันโตไม่ได้แต่ของใครที่ลงหัวและเป็นกระถางเป็นกอใหญ่ๆอันนั้นก็คือรอดอยู่แล้วต้นโตแล้วยังไงก็คือรอดนะคะแล้วก็สำหรับนอกตู้นะแต่ถ้าในตู้คือยังไงก็เลี้ยงได้ทุกฤดูกาลเพราะว่าอากาศมันนิ่งมันมีความชื้นตลอดนะคะแต่ถ้าพวกเป็นไม้นอกตู้ก็ต้องเลี้ยงเป็นช่วง หน้าร้อนหน้าฝนอย่างเงี้ยไม้เขาจะโตดกดีมากเลยนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่6ต่อมาเซตที่7จ้ะ เซตที่7ให้เป็นเจ้าสาวนะ1ต้นป้ายมาแล้วนะจ๊ะอันนี้เป็นหนุมานอมพระพลานะคะตับรามเกียรติ์1ต้นสีปราดจ้ะ1ต้นแล้วก็เป็นชมพูทวีปอีก1ต้นนะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่7ค่ะ ต่อมาเซตที่8นะคะเซตที่8อันนี้เป็นเซตสูงยาวเข่าดีนะคะก็จะมีเป็นหนุมานสืบมคานะ1ต้นชายชนจ้ะ1ต้นนะคะนารีบุรพานะคะมี2ต้นในกระถางนะจ๊ะ1ต้นแล้วก็ นินอัยราอีก1ต้นนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่8จ้ะ ต่อมาเซตที่9นะคะให้เป็น สุจิตรานะคะ1ต้นกับ4มาแหละสวยๆเลยนะคะวิสุกรรมนฤมานนะคะ1ต้นแล้วก็ชายชนนะคะหลอดใหม่กับป้ายแล้วก็อันนี้เป็นพระนารายณ์ค่ะอีก1ต้นนะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่9ค่ะ200บาทเท่านั้นลูกค้าส่งฟรีมีปลายทางแต่จัดส่งให้เป็นรอบวันจันทร์นะคะลงคลิปไว้วันเสาร์เนาะส่งให้รอบวันจันทร์นะคะสนใจเซตไหนสั่งซื้อกันไว้ได้เลยสะดวกโอนหรือปลายทางนะคะลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่โทรเข้ามาได้เลยนะคะแม่ค้าจะได้จดชื่อที่อยู่ของลูกค้าสรุปยอดแจ้งรอบส่งให้ไม่มีปัญหานะคะเอาที่ลูกค้าสะดวกแล้วกันเนาะ ต่อมานะคะเซตที่10นะคะให้เป็นนารีบุรพานะคะ1ต้นอันนี้เป็นมหาราชนะคะเป็นไม้ป้ายนะออกไปป้ายแบบนี้นะคะ1ต้น อันนี้เป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ1ต้นแล้วก็จะเป็นพรพระศิวะอีก1ต้นนะคะเป็นบอนกาบนะ ลายกระดูกสวยมากนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะพรพระศิวะอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่10นะคะเรียบร้อยจ้าวันนี้เบาๆ10เซตนะคะใครเหงาๆวันเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านดูคลิปเพลินๆดูบอนสีเพลินๆอยากได้เซตไหนก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะคะมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันก่อนนะคะเห็นคลิปช่วงเวลาไหนก็ได้ก็ลองสอบถามโทรหาแม่ค้าได้นะแต่อย่าลืมสำรองเผื่อเซตในใจมาด้วยเด้ออีกสักคนละ1เซตนะบางทีลูกค้าใจตรงกันน่ะอยากได้เซตที่ต้องการแบบเซตเดียวกันอะไรเงี้ยพอคุยกับลูกค้าสายที่1ปุ๊บสายที่2โทรมาไม่ทันแล้วเขาเพิ่งรับไปเมื่อกี้นะคะก็จะได้มีสำรองเซตอื่นโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปดูคลิปใหม่รอบนึงเนาะ นะคะเพราะกว่าจะดูใหม่อีกรอบนึงก็เดี๋ยวจะมีท่านอื่นๆโทรมารับไปอีกนะคะก็ ดูแล้วก็สำรองคลิปมาสำรองเซตมาให้แม่ค้านะจ๊ะสนใจอันไหนโทรนะ 0805194988 นะคะ มีบริการทั้งโอนและปลายทางนะสนใจแบบไหนคือสะดวกแบบไหนก็บอกแม่ค้าได้เนาะ นะคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็10เซตนะคะเช่นเคย <laughs> มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าวันนี้ใครดูคลิปจบแล้วขอสติกเกอร์คนละดวงแล้วกันเนาะขอสติกเกอร์หรืออยากจะพิมพ์อะไรก็ได้นะคะสอบถามการเลี้ยงบอนก็ได้หรือว่าจะพิมพ์ ให้กำลังใจกันก็ได้นะคะ แล้วแต่หากที่ลูกค้าสะดวกก็อย่างที่บอกแหละ ใครเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรแวะเวียนนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมกันบ่อยๆ อย่างเงี้ยแม่ค้าเห็นนะแม่ค้าจำได้ เวลา CF บอนซื้อบอนกันแม่ค้าก็จะมีของแถมของรางวัลเล็กๆน้อยๆ แถมเพิ่มเติมไปให้นะคะ เป็นสินน้ำใจกันเนาะนะคะ โอเคจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ